สวัสดีค่ะ ดิฉันอรวรรณ พังยะ นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ จากสำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร จะมาแนะนำการใช้งานระบบการประเมินผลคุณภาพการบัญชีภาครัฐ หรือ GAQA System สำหรับหน่วยเบิกจ่าย ระบบ GAQA คืออะไร ระบบ GAQA เป็นระบบที่กรมบัญชีกลางพัฒนาขึ้น เพื่อให้หน่วยงานมีช่องทางในการส่งรายงานการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐผ่านระบบ GAQA ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนและรวดเร็ว ทันตามระยะเวลาที่กรมบัญชีกลางกำหนด วิธีการส่งรายงานเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐผ่านระบบ GAQA สำหรับหน่วยเบิกจ่าย มีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 รหัสผู้ใช้งาน ให้หน่วยเบิกจ่ายรอรับ Username และ Password เข้าใช้งานระบบ GAQA จากกรมต้นสังกัด ขั้นตอนที่ 2 การยืนยันตัวตน เมื่อได้รับรหัสเข้าใช้งานจากกรมต้นสังกัดแล้ว ให้เจ้าหน้าที่ผู้ที่ได้รับมอบหมายทำการยืนยันตัวตน โดยบันทึกข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานในระบบ GAQA ผ่านเว็บไซต์ gaqa.cgd.go.th ขั้นตอนที่ 3 ส่งข้อมูลงบทดลองที่เรียกจากระบบ GFMIS เข้าระบบ GAQA โดยเรียกข้อมูลงบทดลองงวดที่ 1 ถึง 16 แบบ Excel ไฟล์ และรอรับอีเมลแจ้งผลการตรวจสอบจากระบบ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อได้รับอีเมลแจ้งผลการตรวจสอบแล้ว ให้หน่วยเบิกจ่ายส่งข้อมูลตามเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐ ในเรื่องที่ 1 ถึง 3.1 พร้อมแนบไฟล์หลักฐาน และประเมินตนเองในระบบ GAQA สำหรับมหาวิทยาลัยให้ลงทะเบียนขอรับรหัสผ่านในระบบ GAQA ตามคู่มือในหนังสือกรมบัญชีกลางที่ กไก่คควาย 0410.3/ว 481 ลงวันที่ 2 ตุลาคม 2563 การยืนยันตัวตน ให้ผู้ใช้งานนำ Username และ Password ที่ได้จากหน่วยงานต้นสังกัดมากรอกข้อมูลในส่วนเข้าสู่ระบบ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยให้กดปุ่มเข้าสู่ระบบ ระบบจะแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานยืนยันตัวตนให้กดปุ่มโอเค การยืนยันตัวตน ผู้ใช้งานต้องกรอกข้อมูลใน 3 ส่วน ส่วนที่ 1 กรอกข้อมูลหน่วยงาน ส่วนที่ 2 กรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน ส่วนที่ 3 เปลี่ยนรหัสผ่าน จากนั้นกดบันทึก การส่งข้อมูลงบทดลอง ให้ผู้ใช้งานเรียกงบทดลองจากระบบ GFMIS เว็บออนไลน์ เมนูเรียกรายงานออนไลน์ รายงานงบทดลองรายเดือน ระบุงวด 1-16 และกดเรียกดูรายงาน ระบบจะแสดงรายงานงบทดลอง ให้กดปุ่ม Save เพื่อส่งออกงบทดลอง และให้เลือกรูปแบบการส่งออกงบทดลองเป็น Microsoft Excel 97-2000 และกดปุ่มโอเค ก็จะได้ไฟล์งบทดลองที่จะใช้นำเข้าระบบ GAQA การนำไฟล์งบทดลองนำเข้าระบบ GAQA มีขั้นตอนดังนี้ เข้าไปที่หน้าจอหลักแล้วเลือกเมนูตรวจสอบบัญชีการเงิน จากนั้นเลือกงบทดลอง และเลือกเพิ่มงบทดลอง ระบบจะแสดงหน้าจอให้อัปโหลดไฟล์งบทดลอง โดยให้ผู้ใช้งานเลือกไฟล์งบทดลองที่เตรียมไว้ และกดบันทึก ระบบจะแจ้งเตือนว่าระบบได้รับไฟล์งบทดลองของท่านแล้ว เมื่อตรวจสอบเสร็จจะทำการแจ้งผลการตรวจสอบไปยังอีเมลที่ท่านแจ้งไว้ตอนยืนยันตัวตน จากนั้นกดโอเค เมื่อระบบทำการตรวจสอบงบทดลองของท่านเสร็จ จะแจ้งผลการตรวจสอบผ่านอีเมล เมื่อผู้ใช้งานได้รับอีเมลแจ้งผลการตรวจสอบงบทดลองแล้ว ให้ทำการกดส่งงบทดลองไปยังระบบการประเมินผลบัญชี โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ไปที่เมนูตรวจสอบบัญชีการเงิน 2. เลือกงบทดลอง 3. เลือกการตรวจสอบ 4. กดค้นหาก็จะปรากฏรายการงบทดลองที่ได้อัปโหลดไว้ จากนั้นกดส่งผลการตรวจสอบงบทดลอง กดยืนยัน การประเมินตนเองในระบบประเมินผลบัญชีภาครัฐ เลือกเมนูประเมินผลบัญชีภาครัฐ เลือกปีงบประมาณที่จะประเมินผลบัญชี กดเมนูประเมินผล ให้ผู้ใช้งานกดปุ่มกรอกข้อมูล ระบบจะแสดงหัวข้อการประเมินตนเองตามเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชี ที่กรมบัญชีกลางกำหนด ให้ผู้ใช้งานเริ่มกรอกข้อมูลตั้งแต่ข้อ 1.1.1 บัญชีเงินสด โดยแนบไฟล์รายงานเงินสดคงเหลือประจำวัน และให้คะแนนตนเอง จากนั้นกดบันทึก กรณีที่ไม่แนบหลักฐาน ระบบจะแจ้งเตือนไม่ให้บันทึกข้อมูล หากแนบหลักฐานครบ ระบบจะแจ้งบันทึกข้อมูลสำเร็จ ข้อ 1.1.2 บัญชีเงินฝากธนาคาร แนบไฟล์งบกระทบยอดเงินฝากธนาคารทุกบัญชี บันทึกยอดเงินจากสเตทเมนต์ ให้คะแนนตนเอง กดบันทึก ข้อ 1.1.3 บัญชีเงินฝากคลัง แนบไฟล์งบเทียบยอดเงินฝากคลัง ให้คะแนนตนเอง และกดบันทึก ข้อ 1.1.4 บัญชีลูกหนี้ แนบไฟล์สรุปสัญญาการยืมเงินที่ยังไม่ส่งใช้ใบสำคัญ ให้คะแนนตนเองและกดบันทึก ข้อ 1.1.5 บัญชีเจ้าหนี้ แนบไฟล์สรุปใบแจ้งหนี้ใบสำคัญที่ยังไม่ได้จ่ายเงิน ให้คะแนนตนเองและกดบันทึก ข้อ 1.1.6 บัญชีวัสดุคงคลัง แนบไฟล์สรุปผลการตรวจสอบวัสดุประจำปีข้อมูลณวันที่ 30 กันยา ให้คะแนนตนเองแล้วกดบันทึก บัญชีครุภัณฑ์ แนบไฟล์สรุปรายงานผลการตรวจสอบทรัพย์สิน ข้อมูลณวันที่ 30 กันยา โดยข้อมูลด้านล่างจะเป็นข้อมูลที่ดึงมาจากระบบตรวจสอบงบทดลอง จากนั้นให้คะแนนตนเอง กดบันทึก ข้อ 1.1.7 ดุลบัญชีและบัญชีที่ต้องไม่มียอดคงค้าง แนบไฟล์รายงานผิดดุล ให้คะแนนตนเองและกดบันทึก ข้อ 1.2 การเคลื่อนไหวในบัญชีแยกประเภทระหว่างปีงบประมาณ ให้แนบไฟล์แสดงการตรวจสอบ เช่น Pivot Table ของบัญชีเงินสดในมือ เงินฝากธนาคารในงบประมาณ บัญชีเงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง เป็นต้น ให้คะแนนตัวเองและกดบันทึก ข้อ 2.1 เปิดเผยงบทดลองสู่สาธารณะ แนบไฟล์หลักฐานการเปิดเผยงบทดลอง ให้คะแนนตนเองและกดบันทึก ข้อ 2.2 รายละเอียดประกอบรายการบัญชีที่สำคัญ แนบไฟล์รายละเอียดประกอบรายการบัญชีที่สำคัญของงบทดลอง ให้คะแนนตนเองและกดบันทึก ข้อ 3.1 การจัดส่งงบทดลองให้สตง.แนบไฟล์หลักฐานการส่งงบทดลองให้สตง.ทุกเดือน ให้คะแนนตนเองและกดบันทึก เมื่อหน่วยงานประเมินตนเองจนครบทุกข้อแล้ว ให้ส่งรายงานการประเมินผลให้กับหน่วยงานต้นสังกัดและคลังจังหวัดในท้องที่ โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดาวน์โหลดรายงานระดับหน่วยงานเพื่อเสนอให้ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ลงนามรับรองในแบบรายงานการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีดังกล่าว 2. ให้ผู้ใช้งานสแกนแบบรายงานการประเมินผลหลังจากที่ผู้มีอำนาจลงนามแล้ว และแนบไฟล์เป็น PDF หรือรูปภาพเท่านั้น 3. กดส่งข้อมูล บันทึกข้อมูลสำเร็จ กดโอเค สำหรับมหาวิทยาลัยให้บันทึกในเรื่องที่ 3.2 ถึง 3.6 และเรื่องที่ 4 การบัญชีบริหารเพิ่มเติม รายละเอียดตามคู่มือในว481 นะคะ ระบบข้อมูลข่าวสาร ผู้ใช้งานสามารถเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารของระบบ GAQA ได้ โดยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ระบบ GAQA และเรียกดูข้อมูลข่าวสารหน้าเว็บไซต์ คลิกเลือกข่าวสารที่ต้องการเรียกดู ระบบจะแสดงรายละเอียดข่าวสาร และหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถไปที่ข่าวประชาสัมพันธ์ เลือกสอบถามข้อมูล เลือกเพิ่มเรื่องสอบถาม กรอกรายละเอียดข้อมูลที่ต้องการสอบถาม กดบันทึก คำถามก็จะถูกส่งไปที่เจ้าหน้าที่ของกรมบัญชีกลาง และจะตอบคำถามของท่านผ่านระบบ GAQA ค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหน่วยเบิกจ่ายจะสามารถกรอกข้อมูล แนบไฟล์ และส่งรายงานการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐ ผ่านระบบ GAQA ได้อย่างถูกต้องครบถ้วน และทันตามระยะเวลาที่กรมบัญชีกลางกำหนดนะคะ ขอบคุณค่ะ